สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง การเขียนสมการเคมีและนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ โดยเนื้อหาในบทเรียนนี้ประกอบด้วย หนึ่ง สมการเคมี ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง การดุลสมการเคมี หนึ่งจุดสอง หลักการเขียนสมการเคมี สอง ปฏิกิริยาเคมี ได้แก่ สองจุดหนึ่ง การจำแนกประเภท สองจุดสอง ปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวัน สองจุดสาม ประโยชน์ การทดลองการเกิดปฏิกิริยาเคมี ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สมการเคมี ปฏิกิริยาเคมี สามารถเขียนแสดงได้ด้วยสมการเคมี โดยเขียนสูตรเคมีของสารตั้งต้นไว้ทางซ้าย และเขียนสูตรเคมีของผลิตภัณฑ์ไว้ด้านขวา เชื่อมสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ด้วยลูกศรจากซ้ายไปขวา และเขียนอักษรย่อเพื่อบอกสถานะหรือภาวะของแต่ละสารในสมการ S แทนของแข็ง L แทนของเหลว G แทนแก๊ส เอ คิว แทนสารละลายในน้ำ การเขียนสมการเคมีเป็นการอธิบายการเกิดปฏิกิริยาเคมีตามผลการทดลอง และต้องดุลสมการให้จำนวนอะตอมของธาตุแต่ละชนิดในสารตั้งต้นและในผลิตภัณฑ์เท่ากัน โดยเติมเลขจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดข้างหน้าสารบางชนิดในสมการ เพื่อปรับให้จำนวนอะตอมของธาตุทางซ้ายเท่ากับจำนวนอะตอมของธาตุทางขวาของสมการ ดังตัวอย่างต่อไปนี้สมการเคมีมีสองประเภท หนึ่ง สมการโมเลกุล เป็นสมการเคมีของปฏิกิริยาที่สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เป็นรูปอะตอมหรือโมเลกุล เช่น สอง สมการไอออนิก เป็นสมการเคมีของปฏิกิริยาที่สารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งชนิดเป็นไอออน เช่น
สมการเคมีที่สมบูรณ์จะต้องมีจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุทางซ้ายและขวาเท่ากัน เรียกว่า สมดุลเคมี
การดุลสมการเคมี วิธีการดุลสมการเคมีทั่วไป หนึ่ง ระบุว่าสารใดเป็นสารตั้งต้น และสารใดเป็นสารผลิตภัณฑ์ สอง เขียนสูตรเคมีที่ถูกต้องของสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ ซึ่งสูตรเคมีนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง สาม ดุลสมการ โดยหาตัวเลขสัมประสิทธิ์มาเติมข้างหน้าสูตรเคมีเพื่อทำให้อะตอมชนิดเดียวกันทั้งซ้ายและขวาของสมการมีจำนวนเท่ากัน สี่ ให้คิดไอออนที่เป็นกลุ่มอะตอมเปรียบเสมือนหนึ่งหน่วย ถ้าไอออนนั้นไม่แตกกลุ่มออกมาในปฏิกิริยา ห้า ตรวจสอบอีกครั้งว่าถูกต้อง โดยมีจำนวนอะตอมชนิดเดียวกันเท่ากันทั้งสองข้าง หลักในการเขียนสมการเคมี ต้องเขียนสูตรเคมีของสารตั้งต้นแต่ละชนิดได้ ต้องทราบว่าในปฏิกิริยาเคมีหนึ่ง เกิดสารผลิตภัณฑ์ใดขึ้นบ้าง และเขียนสูตรเคมีของสารผลิตภัณฑ์ได้ เมื่อเขียนสมการแสดงปฏิกิริยาเคมีได้แล้ว ให้ทำสมการเคมีให้สมดุลด้วยเสมอ คือทำให้จำนวนอะตอมของธาตุทุกชนิดทางซ้ายเท่ากับทางขวาโดยการเติมตัวเลขข้างหน้าสูตรเคมีของสารนั้นๆ เช่น ปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมีหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ มีสมบัติต่างจากสารเดิม สารก่อนการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าสารตั้งต้น และสารที่เกิดใหม่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ ในขณะที่เกิดปฏิกิริยาเคมี นอกจากได้สารใหม่แล้ว ยังอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆอีกได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงพลังงาน การจำแนกประเภทของปฏิกิริยาเคมี อาจจำแนกประเภทของปฏิกิริยาเคมีได้เป็นสามประเภท ดังนี้ หนึ่ง ปฏิกิริยาการรวมตัว ปฏิกิริยารวมตัวเกิดจากสารโมเลกุลเล็กกว่ารวมกันเป็นโมเลกุลใหญ่ หรือเกิดจากธาตุทำปฏิกิริยากับธาตุได้สารประกอบ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สอง ปฏิกิริยาการแยกสลาย ปฏิกิริยาการแยกสลายเกิดจากสารโมเลกุลใหญ่แยกสลาย ให้สารโมเลกุลเล็กๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ สาม ปฏิกิริยาการแทนที่ ปฏิกิริยาการแทนที่เป็นปฏิกิริยาที่สารหนึ่งเข้าไปแทนที่สารในอีกสารหนึ่ง เช่น สี่ ปฏิกิริยาการแลกเปลี่ยนมีหลายประเภท เช่น ปฏิกิริยาตะกอน เป็นปฏิกิริยาแลกเปลี่ยนชนิดหนึ่ง ที่เมื่อแยกเขียนเป็นสมการไอออนิก จะพบว่ามีการตกตะกอน เช่น ปฏิกิริยาสะเทิน เป็นปฏิกิริยาแลกเปลี่ยนประเภทหนึ่ง เกิดกับปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส ได้เกลือกับน้ำ เช่น ปฏิกิริยาการเกิดแก๊ส เป็นปฏิกิริยาเคมีที่เกิดผลิตภัณฑ์เป็นแก๊ส สารตั้งต้น มักเป็นปฏิกิริยาการแลกเปลี่ยนระหว่างกรดหรือเบสกับสารเคมีอื่น ปฏิกิริยารีดอกซ์ เป็นปฏิกิริยาที่มีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกัน หรือเป็นปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนเลขออกซิเดชันของธาตุทั้งเพิ่มและลดในปฏิกิริยาเดียวกัน ปฏิกิริยาเคมีที่พบในชีวิตประจำวัน ปฏิกิริยาเคมีเกิดจากสารทำปฏิกิริยากันแล้วได้สารใหม่ ซึ่งสารนั้นคือผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้นั้นมีทั้งประโยชน์และโทษ รอบๆตัวเรามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นมากมาย เช่น ปฏิกิริยาชีวเคมีในร่างกาย การเกษตรกรรม อุตสาหกรรม ตัวอย่างเหล่านี้ล้วนเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีทั้งสิ้น จึงเห็นได้ว่าปฏิกิริยาเคมีมีความสำคัญต่อชีวิตอย่างยิ่ง ตัวอย่างปฏิกิริยาเคมีที่พบในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ปฏิกิริยาของโลหะกับกรด โลหะหลายชนิดสามารถทำปฏิกิริยากับกรดได้เกลือของโลหะกับแก๊สไฮโดรเจนดังสมการ โลหะบวกด้วยกรดได้เป็นเกลือของโลหะบวกด้วยไฮโดรเจน เช่น สังกะสีบวกด้วยกรดซัลฟิวริก ได้เป็นสังกะสีซัลเฟตบวกด้วยไฮโดรเจน โลหะบางชนิด เช่น เงิน จะไม่ทำปฏิกิริยากับกรด ส่วนสังกะสี เหล็ก และแมกนีเซียม ทำปฏิกิริยาได้ดีกับกรด แต่ถ้าเป็นโลหะโซเดียมจะเกิดปฏิกิริยารวดเร็วและรุนแรง ตัวอย่าง สอง ปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับน้ำ โลหะบางชนิดไม่เหมาะสำหรับใช้เป็นท่อส่งน้ำ เพราะโลหะนั้นจะเกิดปฏิกิริยากับน้ำ ทำให้เกิดสนิมปนเปื้อนในน้ำประปา ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย แต่ไม่ใช่โลหะทุกชนิดที่จะเกิดปฏิกิริยากับน้ำ เช่น เราสามารถนำทองแดงมาทำเป็นท่อส่งน้ำได้ เพราะทองแดงเกิดปฏิกิริยากับน้ำได้ยาก จึงไม่เกิดสนิม สาม ปฏิกิริยากรดกับเบส เมื่อนำสารละลายกรดกับสารละลายเบสมาทำปฏิกิริยากัน จะได้เกลือกับน้ำ ดังตัวอย่าง ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบส แบ่งออกได้ตามชนิดของปฏิกิริยา ดังนี้ สามจุดหนึ่ง ปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสแก่ เช่น สามจุดสอง ปฏิกิริยาระหว่างกรดแก่กับเบสอ่อน เช่น สามจุดสาม ปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสแก่ เช่น สามจุดสี่ ปฏิกิริยาระหว่างกรดอ่อนกับเบสอ่อน เช่น สี่ ปฏิกิริยากรดกับสารคาร์บอเนต หินปูนเป็นหินซึ่งเกิดจากดินทรายที่ถูกพัดพาลงไปทับถมกันในทะเล เป็นเวลานับล้านล้านปี ส่วนใหญ่เกิดจากเปลือกของสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่ตายทับถมกันเป็นเวลานานมาแล้ว หินปูนประกอบด้วยสารประกอบที่เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตที่สามารถสลายตัวได้ด้วยความร้อนดังสมการ สารประกอบคาร์บอเนตเมื่อทำปฏิกิริยากับกรดจะให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดังตัวอย่าง ประโยชน์ปฏิกิริยาเคมีที่พบในชีวิตประจำวัน สารต่างๆในโลกรวมทั้งสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆล้วนแต่เป็นผลผลิตที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาเคมีของสารที่มีอยู่บนพื้นโลกเกือบทั้งสิ้น เมื่อเราทราบวิธีการเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้ว เราก็สามารถนำความรู้มาใช้ในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ และป้องกันการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่ไม่ต้องการกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน เพื่อรักษาสภาพของสิ่งนั้นให้สามารถใช้งานได้นานขึ้น หนึ่ง ผลผลิตจากปฏิกิริยาเคมี จากการเกิดปฏิกิริยาเคมีต่างๆ สามารถนำผลที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง โซดาไฟ โซดาไฟสามารถนำมาทำความสะอาดพื้น เช่น พื้นห้องน้ำ ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาดังสมการ โซเดียมบวกด้วยน้ำ กลายเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ หนึ่งจุดสอง โซดาซักผ้า สามารถนำมาใช้ในการซักผ้า ซึ่งเรียกว่าโซดาซักผ้า ที่เกิดปฏิกิริยาดังสมการ โซเดียมคลอไรด์บวกด้วยหินปูน ได้เป็นโซเดียมคาร์บอเนตหรือโซดาซักผ้า ประโยชน์ของเกลือ เกลือหลายชนิดมีประโยชน์มากทั้งในชีวิตประจำวันและในอุตสาหกรรม ดังแสดงในตารางที่หนึ่ง ตารางแสดงสูตร ชื่อทางเคมี ชื่อทางการค้า และประโยชน์ของเกลือ สอง ปฏิกิริยาเคมีกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม โดยทั่วไปสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมมีอยู่หลายชนิดที่อาจก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม เช่น สารเคมีปราบศัตรูพืช วัสดุอนินทรีย์ ผงซักฟอก เป็นต้น สาม การป้องกันการสึกกร่อนของโลหะ จากความรู้เรื่องปฏิกิริยาเคมีและผลของปฏิกิริยาเคมี ทำให้เราทราบการเกิดปฏิกิริยาเคมีของสารและผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมี ดังนั้นเราสามารถนำความรู้เรื่องปฏิกิริยาเคมี มาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในเรื่องการสึกกร่อนของโลหะ โดยสามารถนำมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ ยานพาหนะที่ทำด้วยเหล็กหรือมีเหล็กเป็นส่วนประกอบ ซึ่งมักจะเกิดสนิม และเหล็กจะสูญเสียความแข็งแรง ตลอดจนทำให้รูปร่างของวัสดุอุปกรณ์ หรือสิ่งของเครื่องใช้นั้นเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือเกิดการหักพังทลาย เป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เหล็กเป็นโลหะที่ทำปฏิกิริยากับสารต่างๆได้ง่าย เช่น ทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนซึ่งมีวิธีป้องกันหลายวิธี
หนึ่ง หนึ่ง หลอดทดลองสามหลอด สอง สารละลายกรดซัลฟิวริก สาม สารละลายกรดไฮโดรคลอริก สี่ สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ห้า สังกะสีสามแผ่น หก หินปูน สามถึงสี่ ก้อน
การทดลองการเกิดปฏิกิริยาเคมี หนึ่ง รินสารละลายกรดซัลฟิวริก ศูนย์จุดสอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ใส่ในหลอดทดลองขนาดกลางหลอดที่หนึ่ง มีปริมาตร สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร สอง ใส่ก้อนหินปูนขนาดเล็กลงในหลอดสารละลายกรดซัลฟิวริก สามถึงสี่ ก้อน สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล สาม รินสารละลายกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดสอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ใส่ในหลอดทดลองที่สอง ปริมาตร สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ ใส่ชิ้นสังกะสีขนาด ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร สอง ชิ้น สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล ห้า รินสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดทดลองขนาดกลางหลอดที่สาม หก รินสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร ลงในหลอดสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล